สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกัน ว่าจะทำ อาทิตย์ละสามคลิป ก็งานยังยุ่งๆอยู่ ก็เดี๋ยวให้งาน คลี่คลายไปก่อนครับ ก็จะทำ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง เปิดด่านปิดด่านนะครับ ก็ สองสามวันวันนี้เราก็จะเห็นสสบางพรรคนะ อยากจะเปิดด่าน ทั้งที่ไม่มีใครไปเรียกร้องเลย ประชาชนในพื้นที่ก็ไม่ได้เรียกร้องให้เปิดด่าน ทหารก็ไม่อยากเปิดด่าน ครับ เพราะว่าเราไว้ใจอะไรกัมพูชาไม่ได้เลย นะ ขนาดคุยกันเบ็ดเสร็จแล้วมันยังขนอาวุธหนักเข้ามาเลยครับ ถ้าเกิดเปิดด่านแล้วมันทะลักเข้ามา มาสร้างปัญหาในประเทศไทย ใครจะรับผิดชอบ สสคนนี้จะรับผิดชอบไหม อ่า แล้วก็คนพรรคนี้จะรับผิดชอบไหม พี่น้องเคยเห็นคนพรรคนี้รับผิดชอบอะไรมั่ง นะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำนะ ไม่เห็นเขารับผิดชอบอะไรเลย ขอเป็นกำลังใจให้ทหารนะครับ อย่าเปิดด่านนะครับ พี่น้องทหารเรา ผมก็เป็นทหารเก่าครับ ผมเข้าใจอยู่ตรงนั้นมันอึดอัด ผมก็เคยเป็นทหาร สสมันมาแล้วมันก็ไป รัฐมนตรีมันมาแล้วมันก็ไป อยู่ไม่เกินสี่ปี แต่พวกท่านกับประชาชนที่อยู่ที่นั่นน่ะ ต้องอยู่ตลอดไป เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนครับ อย่าไปสนใจนักการเมืองมันจะพูดอะไรนะครับ บอกประชาชนเดือดร้อน ประชาชนคนไหนเดือดร้อน ประชาชนไม่อยากให้เปิดด่านด้วยซ้ำไป นะ ประชาชนของใครอ่ะ เดือดร้อน อืม แล้วจะจะรีบเปิดไปทำไม ปัญหามันยังคาราคาซังอยู่ ถ้าเกิดมัน ทะลักเข้ามามา คตกคนไทยทำไงอ่ะ คุณจะรับผิดชอบไหมอ่ะ เออ เป็นกำลังใจให้ทหารนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ตาม แนวชายแดน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นปราจีน ไม่ว่าจะเป็นอุบล ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ สุรินทร์นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าเปิดนะครับ อย่าเปิด อันตรายมาก เพราะคนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ ไปเชื่อคำพูดมันไม่ได้เขมรเนี่ย ตอนนี้นะ มันมีแผนว่า จะส่งผู้อพยพ ของตัวมันเองอ่ะ ฮุนเซนมีแผนจะส่งกลับ ให้มาอยู่บ้านตามแนวตะเข็บชายแดนละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมประชาชนก็ไม่อยากกลับเพราะเขากลัว มันไปสร้างผีแก๊สพิษสร้างผีกับระเบิดไว้ ตามแนวตะเข็บชายแดน หาว่าทหารไทย ใช้แก๊สพิษ วางกับระเบิดมั่ง ประชาชนมันก็กลัวมันก็ไม่อยากกลับมันก็ไม่กล้ากลับไปทีนี้ อยู่เต็มศูนย์อพยพเลยเป็นแสนคนเลยนะ ทีนี้มันไม่อยากรับผิดชอบแล้ว อีกไม่เกินสิบแปดวันมันก็จะตัดน้ำตัดไฟตัดความช่วยเหลือต่างๆนะฮะ แล้วก็ให้ประชาชนรับผิดชอบตัวเองละ เออ ผมกลัวว่ามันจะมีแผนร้ายแผนชั่วๆของมันนะ ไอ้ฮุนเซนเนี่ย พอให้ประชาชนกลับไปอยู่ในพื้นที่แล้ว มันก็จะสร้างสถานการณ์ว่าทหารไทยอ่ะ ไปคอตะกอประชาชนของมัน ยิงถล่มประชาชนของมัน นะฮะ เดี๋ยวมันก็จะสร้างสถานการณ์ พี่น้องทหารไทยก็ระวังนะครับเวลาลาดตระเวนนะ อ่า เป็นห่วงจริงในฐานะทหารเก่าเนาะ ผมก็เคยเป็นทหารมา ครับ ก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ คนเขมรอ่ะพวกอินฟูเขมรอ่ะมันจองหองจะตายไม่อยากให้เปิดด่านมันเยาะเย้ยคนไทยเห็นไหม มันบอกขาดคนเขมรนี่เดือดร้อนเหรอขาดขอทานเขมรนี่เดือดร้อนเลยใช่ไหม เออขาดแรงงานเขมรนี่เดือดร้อนเลยใช่ไหมทั้งทั้งที่ คนเขมรอ่ะทะลักเข้าไทยหนีเข้าไทยไม่รู้กี่ร้อยกี่พันแล้วในที่ผลักดันกลับเข้าไปแล้วที่ไอ้ที่เล็ดลอดเข้ามาอีกอ่ะพี่น้องที่หลงหูหลงตาเจ้าหน้าที่เข้ามาอีกอ่ะ เออ ถ้าเกิดเราสร้างปัญหาเนี่ยมันจะทำยังไงอ่ะ แล้วมันไม่ใช่น้อยๆที่มันเข้ามาทีหลายแสนนะ ตอนนี้ก็ เขาผลักดันกลับไปไม่ต่ำกว่าพันคนแล้วนะ ล่าสุดนี้จับได้ร้อยกว่าคน ที่ทะลักลักลอบเข้ามา พวกอินฟูเขมรพวกนี้มันเยาะเย้ยไทยจะตาย เออไม่เปิดไม่เปิดมันบอกให้ปิดตายไปเลย ปิดถาวรไปเลยปิดด่านถาวรไปเลย ผมก็อยากให้ไทยปิดถาวรไปเลยครับ อ่า ดูว่ามันจะเป็นยังไง พี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนั้นทหารที่อยู่ตรงนั้นอย่ายอมนะครับ อ่า เพราะเวลามันยิงมาไม่ได้โดนนักการเมืองไม่ได้โดนสสนะมันโดนพวกเรา นะครับ อ่าแล้วใครตายใครเจ็บอ่ะนักการเมืองมีมีใครขาขาดสักคนไหม มีใครเจ็บสักคนไหม อ่า พวกนี้พูดเอาแต่ผลประโยชน์มัน <coughs> มันได้มาวิ่งหลบกระสุนกับพวกเราไหม อ่า เวลาลำบากมันเคยลงไปดูไหม ไอ้สสพรรคนี้ เห็นมีแต่รัฐบาลที่ไปดู แล้วก็ข้าราชการ นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ตามชายแดน ทุกๆท่านนะครับทุกๆครัวเรือนเลย ก็แสดงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียไป ยอมรับครับมันทำใจลำบาก แต่เรา ไม่รู้จะพูดยังไงมันเราต้องอยู่กับมันอะเนาะแล้วเราก็ต้องอยู่ อืม ผมก็ ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรมานะ ก็พูดกันตรงๆอย่างเงี้ย จากหัวใจนี่แหละ อืม ใครไม่โดนไม่รู้หรอก อ่า นักการเมืองมันเอาครอบครัวมาเสี่ยงด้วยไหม นะครับพี่น้อง อืม แล้วก็ กัมพูชาตอนเนี้ยอย่างที่ผม พูดไว้เมื่อสองเดือนก่อนว่ากัมพูชาจะเกิดภัยพิบัติ สามสี่ อย่างนะครับ คือน้ำท่วมไฟไหม้ กันดารอาหารโรคระบาด นะฮะเดี๋ยวค่อยดูตอนนี้ก็เกิดแล้วครับ ไฟไหม้มั่งน้ำท่วมมั่ง อ่าเกิดโรคระบาดมั่งกันดารอาหารมั่งตอนเนี้ย เออมันแทบจะกินกันเองอยู่แล้วไปเปิดให้มันทำไมด่าน แล้วก็คิดจะเปิดสนามบินแข่งกับสุวรรณภูมิ มีใครไปไหมนะไม่เห็นมีแต่ชาวบ้านนะนั่งไปนั่งคุยกันนั่งถมน้ำหมากเรี่ยราดอยู่นะ แล้วแถมเปิด สักพักหนึ่งไฟดับ อ่า ไม่เห็นมีนักท่องเที่ยวสักคนหนึ่งเลยน้ำท่วมรันเวย์อีกพี่น้อง เออไม่อยากจะพูด เออพอเปิดแอร์นานๆไฟดับเลยเพราะไฟไม่เสถียร มันต้องพึ่งพาไฟในประเทศไทย มันทุกสิ่งทุกอย่างมันพึ่งประเทศไทยหมด เออ แล้วยังปากดีด่าคนไทย เออ ฉีกธนบัตรเหยียบธงชาติ นะ มันเคลมของเราทุกอย่างแต่มันหาว่าเราเคลมของมันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นการแสดงอะไรต่างๆ มีพรรคพวกที่เป็นฝรั่งนะเขาไปเที่ยวนครวัด เขาก็ถามไกด์คนเขมรน่ะถามว่านครวัดมีมีความเป็นมายังไง ไกด์ตอบไม่ได้สักคนหนึ่งว่ามันมีความเป็นมายังไง เพราะนี่ไม่ใช่ของมัน ถ้ามันเป็นเจ้าของจริงมันต้องตอบได้ว่าประวัตินครวัดอ่ะ สร้างมาสมัยไหนใครเป็นคนสร้าง มีความเป็นมายังไง ไกด์เขมรตอบไม่ได้สักคนหนึ่ง อ่า พรรคพวกกันที่เป็นฝรั่งนะครับ เขาไปเที่ยวนครวัดตอนนั้นยังยังไม่มีเหตุการณ์ แล้วก็สกปรกมากโอ้โหมีตามกำแพงนี่มีกลิ่นเยี่ยวกลิ่นฉี่ มีขยะ น้ำก็ไม่สะอาดฮะ ก็ นักท่องเที่ยวไม่เข้านะครับ เพราะว่าเขมรนั้นเป็น ประเทศสแกมเมอร์ ไม่มีใครอยากเข้าไปหรอก นะครับ มีคนไทยเนี่ยมีนักการเมืองไทยนี่บ้าไปเปิดด่านให้มันเนี่ย พี่น้องอย่ายอมนะครับ มีอะไรถ้าใคร บังคับข่มขู่พี่น้องบอกเลยครับ ลงโซเชียลเลย ทหารด้วยนะครับ ใครข่มขู่ท่าน ใครสั่งย้ายท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านแม่ทัพ หรือไม่ว่าจะเป็นทหารระดับรองๆลงมานะครับ ถ้ามีนักการเมืองไปข่มขู่รัฐมนตรีไปข่มขู่ ท่านลงโซเชียลพูดเลย ระบุชื่อมาเลยครับ ประชาชนพร้อมจะอยู่ข้างท่านนะครับ ครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง อที่อยู่ชายแดน แล้วก็พี่น้องทหารที่อยู่ที่นั่นครับ ทหารเกณฑ์ตอนนี้ก็เหมือนลูกเหมือนหลานผมครับ ผมเป็นทหารตั้งแต่ปีสองเจ็ดปลดปีสองเก้า นะฮะตอนนี้ผมก็อายุหกสิบกว่า เหมือนลูกเหมือนหลานผมนะครับ เลือดทหารนะ มันก็ต้องห่วงทหารด้วยกัน ห่วงพี่น้องประชาชน เพราะว่าเราได้สาบาน ตนต่อหน้าชงธงชัยเฉลิมพลไว้แล้ว นะว่าเราจะปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของเรานะครับ พี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องอย่ายอมมันนะอย่ายอมนักการเมืองครับผม สวัสดีครับ